สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนายกสั่งคลังเยียวยาข้าราชการชั้นผู้น้อยลูกจ้างพนักงานรัฐวิสาหกิจตามเกณฑ์รายได้วันที่ 26 มกราคมนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีสั่งการให้ดูแลกลุ่มข้าราชการชั้นผู้น้อยลูกจ้างพนักงานรัฐวิสาหกิจต้องมีมาตรการเยียวยาซึ่งคลังอยู่ระหว่างพิจารณารายได้ที่เหมาะสมและการจ่ายเงินให้กลุ่มนี้มีขั้นตอนข้อกฎหมายที่ต้องดูรายละเอียดให้รอบคอบซึ่งจะเป็นชุดมาตรการที่แยกออกมาจากมาตรการเราชนะส่วนข้อเสนอให้เยียวยากลุ่มประกันสังคมตามมาตรา 33 ในกลุ่มนี้มีผู้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่กว่า 1,100,000 คนก็สามารถใช้สิทธิ์ได้อยู่แล้วนายอาคมกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบให้เพิ่มบริการขนส่งสาธารณะให้เข้าร่วมโครงการเราชนะได้โดยครอบคลุมนิติบุคคลคือองค์กรขนส่งมวลชนกรุงเทพรถร่วมรถไฟฟ้าและรถไฟและขนส่งส่วนบุคคลเช่นแท็กซี่3ล้อวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างซึ่งต้องมาลงทะเบียนร้านค้ามีแอปพลิเคชันถุงเงินจึงจะใช้สิทธิ์ได้ส่วนการใช้จ่ายเราชนะในส่วนของค่าเช่าบ้านเช่นกรณีอพาร์ตเมนต์ก็สามารถทำได้ถ้าเจ้าของไม่เป็นนิติบุคคลและมาลงทะเบียนร้านค้าไว้แต่ละคนต้องมีเงิน2กระเป๋าคือกระเป๋าตัวเองและเป๋าตังค์และต้องเข้าใจวิธีการใช้เงินด้วยทุกคนมีเงินอยู่แล้วเราสามารถใช้เงินกระเป๋าตัวเองจ่ายค่าเช่าห้องและใช้เงินจากแอปเป๋าตังที่ได้จากมาตรการเราชนะไปใช้จ่ายค่าครองชีพก็ได้มันก็เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายได้นายอาคมกล่าวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ